จริงๆตัวนี้เป็น secret วันนี้ซิมจะมา unbox น้อง Sleep Dreamland Elf ในนี้มี secret เรียนอีกแล้วตีเขามีอยู่ทั้งหมด8จุ่มซิมว่านะต้องมี secret แล้วแหละมันไม่มีไม่ได้เพราะว่าซิมได้ยินเสียง อีกแล้วนี่คือการมีน้อง Sleep ครั้งแรกของซิมเลยเรามาเริ่มกันเลยกล่องแรกตัวแรกของเรานั่นก็คือ น้อง Sleep คนนี้นี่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 เป็นแบบว่า Sleep แล้วก็มีแบบ The Snow Maiden เฮ้ยน่ารักอ่ะให้มาอลังการมากงานสวยมากคือซิมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบงานเงามากเพราะว่างานเงาเนี่ยมันจะแบบมันสะท้อนแสงอะแล้วมันแบบสวยโคตรเลยอ่ะโอ้ยน้องคนนี้ชอบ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 นี่เมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์นี่น้องคนนี้เขาก็จะเป็นแบบนี้ชอบแบบน้องนั่งอยู่บนแบบต้นถั่วเขียวเหรอแล้วก็มีแบบก้อนเมฆฝนนิดหน่อยสวยมากเลยอะแต่น้องทุกตัวเนี่ยเขาจะหลับตานะคะเพราะว่าน้องเขาชื่อน้อง Sleep เนาะและตัวนี้ที่เราได้ก็คือน้องอุ้ยน้องดอกไม้เหรอน้องชื่อว่า Day of Bird นี่อันนี้คือเอาไปตั้งหิ้งพระได้เลยนะเอาดีๆสวยมากน้องอลังการมากเลยอะน้องคนนี้ผมยาวมากสวยมากเลยตัวนี้ชอบสุดเลยอะตัวนี้ โอ้น้องที่นอนอยู่ในรังนกอะน้องเขาเป็นลูกนกแบบนี้น้องคนนี้เขาก็จะ feel แบบนอนอยู่บนแบบว่ารังนกทุกคนสวยมากดูรายละเอียดเขาดิอุ้ยรายละเอียดเขาคือเก็บหมดนะคือเราเอาออกอย่างนี้ได้ด้วยเราไปวางอย่างอื่นได้ด้วยนะเนี่ยแล้วคือดูไข่นกทองคำค่ะน้องมัดผมด้วยแหละน้องคนนี้น่ารักจังเลยอะตัวนี้ก็คงจะเป็นจ้า ตัวอะไรอะ The Nightingale เหรออันนี้อลังการสุดปะเนี่ยอันนี้อลังการมากๆทุกคนดูสวยมากสวยมากแล้วมันตั้งได้แบบเนี้ยสวยสมมงมากเลยอ่ะน้อง Sleep จริงๆตัวนี้เป็น secret ได้เลยนะเนี่ยตัวต่อไปกระต่ายออกมาแล้วปะ โอ้ยได้น้องคู่ ตัวนี้สวยมากฝั่งหนึ่งคือเป็นแบบฝั่งขาวมันดูแบบมีจิตวิญญาณเวอร์จับตัวนี้แล้วขนลุกเฉยเลยอะแปลกๆอะเนี่ยดูอุ้ยเขามองได้ทั้งสองด้านนะเนี่ยอยากให้เห็นแบบความที่เขาทำตรงฐานมันอะคือสวยทุกอัน secret มายัง secret มายังตัวนี้คือตัวยังไม่ใช่แต่ตัวนี้สวยมากนี่ต้องเป็นน้องคนนี้สวยมากคือนางฟ้าป้าความรองเท้าแก้วสวยมากอันนี้คือน่ารักมากจริงอันนี้คือสวยอลังการมากเลยซิมว่าตัวนี้น่าจะตึงสุดหรือเปล่าเพราะว่ามันเอาไปแต่งง่ายดูความกระโปรงเขาดิยังกับเมงกระพุนกล่องสุดท้าย เราได้แฟนตาซี <laughs> เราเสีย secret แต่ว่าแฟนตาซีก็น่ารักนี่มีดาบแง่งๆด้วยอะดาบคือเขาถือที่มือนะอันนี้คืออลังการมากเลยแต่ต้องระวังดาบหล่นสวยนะนี่และนี่คือน้อง Sleep Dreamland Elf น่ารักมากน่ารักทุกตัวเลยถึงแม้ว่าเราจะไม่มี secret นะคะแต่ว่าน้องก็น่ารักจับใจเลยใครที่สนใจอยากจะไปจุ่มนะคะซิมก็ทิ้งพิกัดไว้ให้แล้วค่ะและใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ซิมด้วยนะอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะว่าชอบตัวไหนบ๊ายบาย